สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแม่เพ็ญกับคุณลุงจะมาแชร์สถานการณ์ที่กรีซให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ ภาพสวยมากเลยค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นโรงแรมยามบ่ายๆค่ะ ก็เย็นแล้วค่ะ ไม่เรียกว่าบ่าย สวยงามมากเลยค่ะ ที่แม่เพ็ญกับคุณลุงอยู่ซ้ายขวาของหนทางเลยค่ะ เพราะว่าโรงแรมเขาใหญ่มาก เราจะไปทานอาหารคุณลุงรออยู่นะคะ โรงแรมโออาอลังการมากเลยค่ะ อันนี้เรากำลังลงไปชั้น2อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ ฝั่งที่เราอยู่ก็ฝั่งโน้น ตรงนี้ก็เป็นสถานที่โรงแรม ที่เดียวกันนะคะ มันใหญ่มาก มันใหญ่โอ่อ่ามากเลย สวยงามมากเลยค่ะ เราก็กำลังจะเดินไปหาอาหารทานค่ะ ที่นี่ก็ เป็นถนนคนเดินกับเป็นถนนรถ อันเดียวกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นคลับ ที่ดูฟุตบอล คนเยอะมากเลย มีชีวิตชีวาเสื้อผ้ามีแต่สวยค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศตอนเย็น เดี๋ยวแม่เพ็ญจะมาเดินมั่ง สวยค่ะเสื้อผ้าเขา บรรยากาศดีมากเลย อันนี้ฝั่ง โน้นของถนนคนเต็มทุกร้านเลยค่ะ ร้านอาหารมีแต่ เต็มกินกินกินค่ะ คนกินกินทั้งวัน กินทั้งคืนกินทั้งวัน คนเยอะมาก บรรยากาศดีสวยงามมาก อันนี้ไม่ใช่ต้นมะพร้าวนะคะ เรียกว่าต้นอะไรก็ไม่รู้ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะเนี่ย แต่ยังสวย นี่ก็คือรถไฟที่เราขึ้นนะคะ นี่ก็เย็นแล้วเขาก็เอา แขกเรือมาส่ง ให้กลับบ้านกลับช่องกลับห้องพักทานอาหารกับครอบครัว ตอนนี้ก็ไม่มีคนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว รถไฟที่เรานั่ง เอ้ยมีความสุขค่ะ บรรยากาศยามเย็นคนเยอะมากเลยค่ะ ห้องอาหารทั้งนั้นเลย ข้างถนนมีแต่ห้องอาหารค่ะ เดินผ่านเฉยเลย หรือว่าหาประตู ยังไม่รู้เลยค่ะ อาจจะหาประตูเข้า แกบอกแกจะกินพิซซ่าค่ะวันนี้ อ๋อ สงสัยทางเข้าค่ะ ดูแกก่อน ตอนนี้เราก็ได้ไปกิน2 ครั้งแล้วค่ะ ในนี้ปีที่แล้วค่ะ โห อันนี้กุ้งของแม่เพ็ญค่ะ ดูอาหาร มีกุ้ง 1 2 3 4 5 ตัว แล้วก็มันฝรั่งมีผัก แล้วก็มีข้าวโพดค่ะ แล้วก็มีอันนี้ที่ล้างมือของคุณลุงมีอะไร อันนี้คนละอันค่ะ เป็นขนมปัง <laughs> นี่ทีนี้เราก็พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะ กินแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะ มาค่ะ คนเยอะมากเลย ตามที่ฟังเสียงแทรกเข้ามานะคะ คนเยอะ คนเต็มร้าน คนเยอะมาก แล้วก็คุยกันเรื่องแขกนี่แหละค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองที่ แขกเขือนักท่องเที่ยวมากันเยอะ ถ้าเกิดไม่มีแขกเขือบ้านเมืองก็คงจะเงียบอะค่ะ ทานด้วยกันค่ะ กุ้ง แกะแล้ว <laughs> อย่างนี้ต้องใช้มือ
Rolig.
อืม อืม
Very good. Okay.
Kan du smake en? คนเยอะมาก
Nå bløter inni.
ข้าวโพด เดี๋ยวกินต่อค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ไอศครีมเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่มีเหลือ นี่ก็เป็นแตง องุ่น คือจานผลไม้ อร่อยอร่อย ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ไปดูงานฝีมือกันค่ะ งานฝีมือค่ะ งานฝีมือ อันนี้เป็นสำหรับ ฝาจุกขวดเลยค่ะ นี่ฝาจุกขวด ฝาจุกขวด ขวดไวน์อะไรเงี้ย สวยน่ารักจัง ฝาจุกขวด
Er det rumpepropp?
<laughs> Ja, det er veldig koselig. Se her. ที่ใส่ไข่ มีตัวอย่างให้ด้วย โอ้สงสัยเอาไว้ อันนี้ใช้จริงก็ได้นะคะ ใช้จริงเอาไปใส่ไข่ อันนี้เขาเอามาใส่ให้มันเป็น อาร์ตเฉยๆ ไม่รู้อะไรต่ออะไรดูไม่ออกค่ะ ของขายเยอะมากเลย ของขายน่ารักน่ารัก ใส่ไข่ค่ะ โอ้งานฝีมือ น่าซื้อมากเลย แต่ก็ไม่รู้จะไป ซื้อทำอะไร น่ารักดีค่ะ จับดู นี่อะไร เครื่องครัวเครื่องอะไรเขาอะทำด้วยไม้ โอ้ดูสากเขาแปลกๆ บดยา บดเครื่องแกงเยอะ โอ้ยของขายเยอะค่ะ น่าซื้อของแปลกๆเป็นของขวัญก็มีนะคะ เครื่องสบู่เครื่องอาบน้ำทำน่ารักดีค่ะ จับดูสอดรู้สอดเห็น เว้ย <laughs> กำไรของขายเยอะค่ะ พัดลมที่นี่ก็มี สวยดีสวยดี คุณลุงก็ยืนดูของโอ้ของเยอะมากมายเลยค่ะ ทั้งอะโลเวรา ว่านหางจระเข้ กับมันน้ำมันมะกอกที่เนี่ยเยอะมากเลยค่ะ น้ำมันมะกอกเยอะมากค่ะแบบ healthy เยอะมากเลยค่ะ เพราะเป็นเมืองเป็นเจ้าของ น้ำมันมะกอกแล้วก็ว่านหางจระเข้ที่นี่เยอะมาก เกี่ยวสุขภาพ healthy อะค่ะ ตอนเย็นดูสวยดีค่ะ สวยมากเลยร้านอาหาร ถนนคนเดินกับถนนรถ ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะแม่เพ็ญกับคุณลุงก็จะ เดินกลับบ้าน เนี่ย อันนี้ก็เป็นร้านพิซซ่าอิตาลีที่เรา กะว่าจะมากินค่ะ แต่ยังไม่ได้มาเดินผ่านมาตอนกลางวันแล้วคุณลุง ไปที่อื่นต่อค่ะ โอ้ตอนกลางวันนี้เรามาได้มากินตรงนี้ค่ะขึ้นชั้นสองลืมไปว่า เราขึ้นไปทานชั้นสองพิซซ่าอร่อย ยังอิ่มอยู่เลยค่ะไม่มีเวลาหิว มาเย็นกินอีกแล้ว เดินย่อยอาหารค่ะ